ประมาณเจ็ดปีที่แล้วครับผม
ครับอาการมันเป็นยังไงฮะเริ่มต้น
ก็เริ่มต้นจาก การฉี่กระปิดกระปอย
อืม
นะฮะแล้วกลางคืนก็ลุกมาฉี่บ่อย
ปกตินะฮะอาจารย์ฮะสำหรับผู้ชายวัยสักห้าสิบขึ้น
ค่ะ เป็นปกติค่ะ เป็นแทบทุกคนเลยค่ะ
แทบทุกคนนะฮะไอต่อมลูกหมากนี่จะมาแต่แล้วแต่อาการใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็เอ่อพอสูงอายุขึ้นเนี่ยนะคะมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศอะนะคะ
ครับ
มันก็เราจะพบแทบทุกคนเลยนะคะ
ผู้ผู้ชายก็จะเป็นต่อมลูกหมาก
ค่ะ
ส่วนผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องของ
วัยทองมากกว่าค่ะ
เต้านมบ้าง
เออไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นอาการเนื่องมาจากวัยทองคือฮอร์โมนเพศหมดมากกว่าค่ะ
อ๋อที่เกี่ยวกับฮอร์โมนนะฮะอ่ะเสร็จของคุณชันชัยก็คือปัสสาวะกระปิดกระปลอย
ค่ะ
ครับ
มันมันยังไงฮะสังเกตยังไงฮะ
ก็สังเกตคือกระปิดกระปอยคือฉี่ฉี่แล้วไม่ไม่ไม่สุดดี
อืมอืม
แล้วก็หยดติ้งติ้งแล้วก็ฉี่บ่อย
อ่าฮะ
ครับ
วันหนึ่งกี่ครั้งยังไงฮะ
ก็เข้าห้องน้ำบ่อยก็วันประมาณสิบกว่าครั้ง
คือปวดก็เข้า
นะปวดรู้สึกปวดก็เข้าแต่ว่าฉี่ไม่ออก
แต่พอเข้าไปแล้วก็ปัสสาวะไม่ออกฉี่ไม่ออก
ก็ อ่า ใช่ครับใช่
แล้วก็ต้องเดินออกมา
ก็เดินออกมาก็ปกติก็ทำ
อือฮะ
ขับ
อือฮะแล้วเวลาอั้นปัสสาวะอั้นได้ไหม
อั้นอั้นไม่ได้
อั้นไม่ได้เลย
อั้นไม่ได้ฮะ
เออปวดยังไงต้องเข้า
ต้องเข้า
ถูกไหมฮะแล้วตอนนอนเป็นยังไงฮะ
ต้องเข้า ตอนนอนก็ต้องลุกขึ้นมาฉี่บ่อยก็ฉี่กระปิดกระปอยเหมือนกัน
อืม กลางดึกอย่างนี้
อ่าวันคืนหนึ่งประมาณสามถึงสี่ครั้ง
โอ้โหสงสัยไหมว่าตอนแรกว่าเป็นอะไร
ก็ไม่ไม่ก็ไม่ไม่ได้สงสัยอะไรเพียงแต่ว่าไปตรวจสุขภาพทุกอ่าประจำปีทุกครั้งอ่าปีปีละครั้งนะฮะปีละครั้งเสร็จแล้วก็ค่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
พี เอส เอ ใช่ไหมฮะ
อืม
ค่า พี เอส เอ มันสูงขึ้นซึ่งคน
มันคือค่าอะไรฮะคุณหมอบอกเป็นค่าเกี่ยวกับอะไรฮะ
เป็นเอ่อ prostate specific antigen ค่ะ เป็นค่าที่บอกถึงเอ่อความผิดปกติหรือสภาพของต่อมลูกหมากอะค่ะ
อืมอือหือตอนนั้นไปตรวจแล้ว
ตรวจแล้วก็ปกติก็จากศูนย์ถึงสี่คนปกติใช่ไหมอาจารย์
ไม่เกินสี่ใช่ไหมฮะ
ไม่เกินสี่
อ่าฮะ
ผมก็ขึ้นไปถึงหก
ถึงหก
ถึงหกก็ก็ไปตรวจ
ครับ
ก็ทางทางโรงพยาบาลบอกว่าแนะนำให้ไปหาหมอเฉพาะทาง
อืม
ผมก็ไปหาหมอเฉพาะทาง
ทางไหนอะฮะ
ทางทาง
Urology ค่ะ
อ่า
<laughs>
เขาบอกแค่นี้ฮะ
อ่าอ่าอ่าเขาส่งตัวไปอีกแผนกหนึ่งว่างั้น
ครับ อ่า อ่าอ่า
อ่าฮะ
ก็ก็ไปไปเช็ค
ครับ
ก็ค่าออกมาก็เป็นเป็นเจ็ดแล้ว
อ่าเพิ่มขึ้นไปอีก
เป็นเจ็ดแล้ว ก็หมอก็ให้ยาแก้อักเสบมาแก้อักเสบกับยาก็ขยายท่อปัสสาวะ
อืม อือหือ
นะครับเอ่อก็ทานได้ก็หมอนัดอีกสามเดือนมาตรวจ
ครับนั่นคือวิธีการรักษาเบื้องต้น
อ่าเบื้องต้นก็กินก็จากจากเจ็ดก็ลงมานิดหน่อย
ครับ
ก็หมอก็ให้ยามาทานอีกเหมือนเดิม
อืม
นะฮะเสร็จแล้วก็ก็นัดไปอีกสามถึงหกเดือน
ครับ
ก็ไปตรวจ
ก็ยังเหมือนเดิมอีก
ก็ ขึ้นไปเป็นสิบสามแล้ว
โอ้โห
ฮะขึ้นไปสิบ
ขนาดกินยาแล้วนะ
ฮะก็ขึ้นไปสิบสามหมอบอกว่าเอ๊ะ
อือ ฮะ ไม่ดีละ
ตอนโทษทีตอนตอนช่วงที่หกที่เจ็ดเนี่ยทางทางหมอ
ครับ
ก็มีตรวจอ่าเอาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
คือก็คงสงสัยว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า
อ่าใช่ก็ตรวจแล้วผลออกมาก็ปกติ
เออ อืม
ปกติครับเสร็จแล้วก็ก็ให้ยามาทานเหมือนเดิม
แต่ แต่ค่านั้นกลับสูงขึ้น
สูงขึ้นถึงสิบสามหมอผมขอเที่ยวก่อนได้ไหม
ฮะ
<laughs> ผมขอเที่ยวก่อนได้ไหมเพื่อเพื่อจะมาตัดชิ้นเนื้อใหม่อีกเลย
ไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
ก็คือตัดตัดชิ้นเนื้อใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่า
ผมก็ไปขอขอไปเที่ยวก่อนเมษาสงกรานต์
ครับครับ
ก็กลับมาหลังจากจากเที่ยวกลับมาก็เปิดทีวีดู
อืม
อ่าเจออาจารย์หมอกับเจอดรเสรี
ครับ
ก็ผมก็นั่งฟังผมติดใจคำเดียวก็คือเอ่อคำคำว่าสมดุลร่างกาย
อืม
การปรับสมดุลของร่างกาย
อืม
คือถ้ามันเหมือนเหมือนกับศาสตร์จีนนะหยินกับหยางให้มันเท่ากัน
ครับก็คือถ้ามันสมดุลซะ
มันก็หายปกติ
มันก็หายปกติ
ครับผม
อันนั้นคือคำที่คุณชันชัยประทับใจ
ประทับใจ
นะตอนนั้น
ผมก็ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาถ้าจำไม่ผิด
อืมอืม
ก็มาที่นี่เลย
เดี๋ยวผมถามนิดนึงย้อนกลับไปตอนที่ปัสสาวะกระปิดกระปอยเนี่ยต่อครั้งต่อครั้งเนี่ยมันเว้นระยะนานแค่ไหน
หมายถึงก็ประมาณชั่วโมงกว่า
ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเอาง่ายๆเฉลี่ยชั่วโมงหนึ่งต้องเข้าชั่วโมงหนึ่งต้องเข้าอันนี้เพื่อเป็นความรู้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณสุภาพบุรุษหรือคุณผู้ชายท่านใดที่มีอาการคล้ายๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอมาที่มาที่
ชั่วโมงนะเดี๋ยวก็เดี๋ยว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 ก็ ใช่ใช่ ครับครับ
Operation บิม นี่คือหลังจากที่คุณทราบว่าค่า พี เอส เอ ของคุณเนี่ย
ไปถึงสิบสาม
มันไปถึงสิบสาม
สิบสามแล้ว
แล้วหมอฟันธงว่าเป็นอะไรหรือยังฮะ
เอาไม่ไม่ไม่ได้ฟันธงไปเพียงแต่ว่าหมอขอตรวจตัดชิ้นเนื้อไปตรวจใหม่ครั้งหนึ่ง
ก็คือจะไปตัดอีกทีนึงเพราะค่ามันเพิ่มขึ้นไปสูง
ผม อ่ามันมันขึ้นเรื่อยๆฮะขึ้นเรื่อย
คือพฤติกรรมก็ไม่ดีขึ้นด้วย
ใช่ใช่
ก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ปัสสาวะกระปิดกระปอยต้องลุกขึ้นมากลางดึก
ครับครับ ครับ
ปัสสาวะไปแล้วก็ไม่สุด
กลางคืนนี่ลุกมาประมาณสี่ครั้งมันก็นอนไม่เต็มที่นะฮะ
แต่ในใจลึกๆกลัวไหม
ก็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 กลัวอยู่ว่าอาจจะเป็น
อืม อืม
นะฮะอาจจะเป็นเพราะค่ามันมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อืมฮึ ทำ อืมมันสูงได้ถึงเท่าไหร่ครับอาจารย์ไอ้ค่า พี เอส เอ ที่ที่
เอออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าสูงขึ้นเท่าไหร่ค่ะ
เออ
มันมันแล้วแต่คนอะว่าเป็นถึงขนาดไหนถ้าเป็นถึงขั้นมะเร็งมันก็อาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกเยอะ
อ๋อคือถ้าจากนี้ไปมันจะพัฒนาไปเป็นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณชันชัยคงพอจะทราบ
ครับใช่ครับ
ก็เสียวๆอยู่
ครับ
อ่าเสร็จแล้วเข้ามาหาอาจารย์เพื่อที่จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ Operation บิม หวังว่าอะไรฮะ
ก็ตัด ก็ตัดสินใจซื้อเลยฮะ
อืม
ก็เข้ามาก็ก็คือประทับใจคำคำนี้เองฮะว่าความสมดุลของร่างกายทุกอย่างหยินกับหยางถ้ามันเท่ากัน
อืม
โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มี
เอ้าในเมื่อเรา
ไอ้อันนี้อันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
แต่ก่อนหน้านั้นนะคุณทานยามาแล้ว
ทานยาก็ยาทางทางคุณหมอให้มา
อืมอืม
ซึ่งผมก็ดูแล้วว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์จาก จากผลไม้
อ่า มันไม่มีสารเคมีอยู่แล้ว
ไม่มีสารเคมี
อ่า
ผมก็ตัดสินใจ ซื้อทานเลย
คือยาที่หมอให้ ไม่ให้ผลในทางบวก ถูกไหม
ฮะฮะ
อ่าผมพูดถูกนะฮะคือคุณหมอที่จ่ายยามาให้เนี่ยคือคุณทานยาแล้วไม่ดีขึ้น
ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะคุณเลยจะลองพึ่ง ทางเลือก
ใช่ครับ
ก็เลยเข้ามาหาผลิตภัณฑ์ Operation บิม
ใช่ครับตรงนั้นก็ประมาณสามเดือน
อืม
สามเดือนคือผมก็ไป หมอนัดเช็คอีกที
อืม
คือไปไปพิสูจน์ว่าโอเคมันมันได้ผลไหม
คือจะพิสูจน์ว่าบิมของเราได้ผลไหมอ่า
อ่าก็ไปไปตรวจกับหมอคนเดิม
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่าลดลงเหลือสี่กว่า
จากสิบสาม สิบสามนี่คือตัวเลขหลังสุด
จาก อ่า
ที่คุณหมอจ่ายยาให้แล้วคุณรู้ผล
ใช่ครับ ครับ
ยังไม่ได้ตรวจชิ้นเนื้อ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
พอรับประทานบิมไปได้สามเดือน
ครับ
ถูกไหมฮะ
ก็อยากพิสูจน์ว่าเอ้ยมันมันได้ผลไหม ก็ไปนัดหมอ
ระหว่างสามเดือนมีทำอะไรไหมฮะ
ไม่มีฮะไม่มี
ยาที่คุณหมอให้ยังทานอยู่ไหมฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ทาน
ก็ไม่ทานด้วย
ไม่ไม่ทานเลย
ทานแต่บิม
คือคือจะพิสูจน์ว่าโอเคถ้าถ้ายาของหมอกับเอ่อบีมร้อยเนี่ย
อืม
อืม มันเอ่อตัวเป็นเป็นตัวไหน
ทานสูตรสีอะไรครับ
สีเขียวฮะ
สีเขียวสามเดือนโดยที่ไม่มีปัจจัยอื่นเลย
ไม่มีฮะไม่มี
คือเวลาที่เราเราจะพิสูจน์อะไรบางอย่างเนี่ยหลายๆคนชอบทำวิธีนี้ก็คือตัดยาที่หมอสั่งซึ่งอาจารย์อำไพเองเนี่ยจะแนะนำอยู่เสมอว่าไม่ควรทำถูกไหมฮะอาจารย์ครับนะฮะอ่ะเสร็จแล้ว <laughs> สามเดือนผ่านไป ค่า พี เอส เอ ของคุณที่ค่าวัดเรื่องของไอ้ต่อมลูกหมากลดเหลือ
สี่จุดนิดหน่อยฮะ
อันนี้คุณหมอเป็นคนบอกอีก
ฮะก็อ่านอ่านจาก
อาจจะค่านี้
จาก จากค่านี้
อ้าว